สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมารู้จักอีกหนึ่งรุ่นนะครับของแบรนด์ BYD โดย r e v e Automotive ประเทศไทยนะครับ เชิญทาง CarInner มาร่วมรีวิวทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ซึ่งในอนาคตนะครับแน่นอนว่ารถยนต์เหล่านี้นะครับมีรุ่นที่จะเข้ามาทำตลาดในบ้านเรา แล้วก็คันนี้ที่เห็นอยู่เป็นรุ่น Seal นะครับรุ่น Seal ก็ถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมนะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100%หรือว่า BEV นะครับที่ได้รับความนิยมในตลาดโลกค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับรถยนต์รุ่นนี้นะครับต้องบอกว่ามีหลายอย่างที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นระบบที่เรียกว่า CTB หรือว่า Cell to Battery นะครับซึ่งระบบนี้นะครับก็จะทำงานร่วมกันกับ e-platform แล้วก็แบตเตอรี่ที่เรียกว่า Blade Battery ของ BYD นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับเมื่อมีการทำงานร่วมกันก็จะส่งผลให้ตัวแบตเตอรี่นะครับในเรื่องของการระบายความร้อนต่างๆ ในเรื่องของการใช้งานต่างๆ weight transfer นะครับหรือว่าการ balance ตัวรถนะครับทำได้อย่างดีมากขึ้นด้วยครับ มาดูรายละเอียดตัวรถของรุ่น Seal นะครับ BYD Seal มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อย่างแรกเลยก็คือระยะฐานล้อนะครับ 2,910 มิลลิเมตรถ้าเทียบระยะฐานล้อแล้ว ยาวกว่าใน D segment หรือว่ารถยนต์ D segment ในบ้านเราครับนะฮะถือว่าเป็นรถที่มีระยะฐานล้อที่ยาวมาก จุดเด่นของรถนะครับก็คือนี่ครับพอมีระยะฐานล้อที่ยาวก็จะทำให้การจัดวางแบตเตอรี่ทำได้ดีด้วย รวมถึงนะครับตัวแบตเตอรี่ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็วิ่งได้ไกลขึ้น Seal EV นะครับก็จะทำตลาดด้วยกัน 4 รุ่นย่อยนะครับรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง Elite หรือว่า Standard Range Elite นะครับแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นก็คือรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง Premium นะครับแบตเตอรี่ก็เหมือนกันมีความจุเท่ากันนะครับ 61.4 กิโลวัตต์อาวซึ่งเคลมเอาไว้นะครับว่าสามารถวิ่งได้จากการเติมแบตเตอรี่หรือว่าชาร์จไฟจนเต็มนะครับ 550 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC หรือว่า China Light Duty Vehicle Test Circle นั่นเองครับ ก็จะมีรูปแบบนะครับการ test หรือว่ารูปแบบการทดสอบแบตเตอรี่ตามมาตรฐานของจีนครับ ซึ่งมอเตอร์ชุดนี้นะครับหรือว่าในรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับหรือว่า Standard Range ก็จะให้กำลังสูงสุด 150 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 310 นิวตันเมตรครับในรุ่น Standard ก็จะมีอัตราเร่งหรือว่าสามารถทำอัตราเร่งนะครับในเรื่องของการทดสอบสมรรถนะ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำได้ 7.5 วินาทีครับนะฮะเรื่องความแรงนะครับก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับรถยนต์ไฟฟ้ายุคนี้นะครับผมมองว่าไม่จำเป็นจะต้องแรงเท่าไหร่นะครับประมาณนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะการใช้งานก็ถือว่าแรงในอันดับต้นๆอยู่แล้ว แม้ว่าจะไม่ใช่รถที่แรงจัดจ้านอะไรนะครับเพราะว่าแรงจัดจ้านตอนนี้นะครับ 3-4 วินาทีก็เรียกว่าแรงในระดับซุปเปอร์คาร์แต่ว่าคันนี้นะครับ 7.5 วินาทีสำหรับในรุ่น Standard ก็ถือว่าโอเคเลยครับ อีก 2 รุ่นนะครับก็จะเป็นรุ่น Long Range นะครับซึ่งรุ่น Long Range ก็จะมีให้เลือก 2 รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง และก็รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบมอเตอร์คู่ครับ โดยรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับก็จะมีขนาดความจุแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่ารุ่น Long Range แบตเตอรี่ใหญ่อยู่แล้วนะครับ 82.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับซึ่งสามารถวิ่งได้ในระยะทาง 700 กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน CLTC หรือว่ามาตรฐานของจีนนั่นเองครับมาพร้อมกับกำลังสูงสุด 230 กิโลวัตต์ และก็มีแรงบิดสูงสุด 360 นิวตันเมตรนะครับ รุ่นขับเคลื่อนล้อหลังแบบ Long Range ก็จะสามารถทำอัตราเร่งนะครับแรงขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับในรุ่นมาตรฐานนะครับ รุ่นนี้แรงขึ้นนะครับ สามารถทำอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในระยะเวลาเพียง 5.9 วินาทีครับ และก็ยังสามารถรองรับการชาร์จเร็วในระบบ DC Charge หรือว่า Direct Charge นะครับ DC Fast Charging นะครับ 30 ถึง 80% ภายในระยะเวลาเพียง 30 นาทีครับ รองรับกำลังไฟนะครับ หรือว่ารองรับแรงดันไฟได้สูงสุดถึง 150 กิโลวัตต์อาวหรือว่ากิโลวัตต์ชั่วโมงครับ Seal EV ในรุ่น Long Range All Wheel Drive Performance นะครับก็จะประกอบไปด้วยมอเตอร์ 2 ตัวนะครับเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อ All Wheel Drive นะครับซึ่งมีกำลังแรงที่สุดนะครับมาพร้อมกับขนาดแบตเตอรี่ 82.5 กิโลวัตต์อาวเคลมเอาไว้นะครับว่าสามารถวิ่งได้ 650 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC หรือว่า China Light Duty Vehicle Test Cycle ครับมาพร้อมกับกำลังรวมสูงสุด 390 กิโลวัตต์ และก็ยังมีแรงบิดสูงสุด 670 นิวตันเมตร ให้อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในระยะเวลาเพียง 3.8 วินาทีครับ นอกจากนี้ยังสามารถรองรับการชาร์จเร็วหรือว่า DC Fast Charge ตั้งแต่นะครับ 30ถึง 80% ในระยะเวลาเพียง 30 นาทีครับ เป็นการรองรับไฟนะครับในการชาร์จ และก็สามารถรองรับแรงดันไฟได้สูงสุดถึง 150 กิโลวัตต์เช่นกันครับ จุดชาร์จนะครับนี่ครับ รองรับการชาร์จได้ทั้งแบบ นี่ครับ AC แล้วก็ DC นะครับที่ติดตั้งเข้ามาเป็น Type 2 ครับนี่ครับสามารถรองรับได้แบบ Direct Charge หรือว่า DC Charge แล้วก็ AC Charge หรือว่าไฟบ้านต่างๆนะครับนี่ครับกระแสตรงกระแสสลับนะครับสามารถเสียบชาร์จได้เลยครับรวมถึงนะครับในรุ่นมาตรฐานยังสามารถรองรับแรงดันไฟได้สูงสุดนะครับในส่วนของไฟ DC ได้ถึง 110 กิโลวัตต์และก็ในรุ่น High Performance นะครับก็สามารถรองรับแรงดันไฟได้สูงสุดถึง 150 กิโลวัตต์ครับซึ่งจะแตกต่างกันไปนะครับในเรื่องของการรองรับแรงดันไฟหรือว่ารองรับกระแสไฟที่ชาร์จเข้ามาในตัวแบตเตอรี่ครับ มิติตัวรถของ BYD Seal นะครับก็ถือว่าเป็นตัวรถที่มีขนาดใหญ่นะครับอย่างระยะฐานล้ออย่างที่ผมบอกไปว่าระยะฐานล้อยาวจริงๆถ้าเทียบกับในรถ D segment บ้านเรานะครับระยะฐานล้อของรุ่นนี้ก็ยังยาวกว่าอยู่ที่ 2,920 มิลลิเมตรความยาวตัวรถของ BYD Seal นะครับก็ถือว่ายาวอยู่แล้วนะครับ 4,800 มิลลิเมตรและก็ความกว้างของตัวรถนะครับ 1,875 มิลลิเมตรส่วนความสูงของตัวรถนะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นสปอร์ตซีดานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความสูงตัวรถไม่สูงมากอยู่ที่ 1,460 มิลลิเมตรครับมาดูในรายละเอียดอื่นๆมีอะไรที่น่าสนใจบ้างด้านดีไซน์นะครับก็เหมือนกับรถยนต์ที่ทันสมัยอยู่แล้วนะครับดีไซน์ก็ดูสวยงามจริงๆไม่แปลกใจนะครับว่าเป็นที่นิยมในตลาดมากๆครับเพราะว่าด้านดีไซน์ของเจ้า Seal รุ่นนี้นะครับดูหรูหราและก็ล้ำสมัยมากๆตั้งแต่เส้นสายด้านหน้าเลยนะครับเส้นสายด้านหน้าก็จะดูสวยงามนะครับแล้วก็ฝากระโปรงต่างๆก็ดูลาดเทดูสปอร์ตมากๆส่วนไฟนะครับเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ LED รุ่นนี้นะครับมีความสวยงามแล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่สวยงามเช่นกันครับมีรายละเอียดที่สวยงามเช่นเดียวกับนะครับด้านข้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นล้อนะครับล้อที่ติดตั้งมาเป็นล้อแม็กนะครับดูสวยงามมากๆแล้วก็มีลวดลายที่คล้ายกับ Atto 3 เช่นกันครับนะฮะมาพร้อมกับยางขนาด 235 45 R19 ครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับนี่ครับใครมานะครับก็ถือว่าหรูหราเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างทรงสปอร์ตดีไซน์สปอร์ตแล้วก็ชุดมือเปิดประตูต่างๆนะครับเพียงกดปุ่มนิดเดียวนะครับมันก็จะดันออกมาเลยครับทันสมัยมากๆครับนี่ครับฝั่งคนขับนะครับกดปุ่มเดียวนะครับมันก็จะเปิดหรือว่าดันออกมาทั้ง4บานเช่นกันครับถ้าเรามาดูแนวเสา C จะเห็นได้ว่านะครับรูปทรงก็จะเป็นสปอร์ตคูเป้หลังคาก็จะเป็น กระจกนะครับหรือว่า glass roof ทั้งหมดครับนี่ครับเป็นหลังคากระจกลาดเทลงมานะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของรอยต่อต่างๆ ก็แทบจะไม่เห็นครับ ดูหรูหราดูสวยงาม แล้วก็แนวเสาซีก็จะเป็นลักษณะของสปอร์ตคูเป้อย่างที่บอกไปว่าแนวเสาซีก็จะลาดเทลงมารับกับด้านท้ายครับ ส่วนรายละเอียดด้านท้ายนะครับนี่ครับออกแบบเข้ามานะครับ หรือว่าการตกแต่งเข้ามาเป็นแนวไฟที่เป็นแบบ LED ทั้งหมดครับ เน้นความหรูหราความเรียบหรูสวยงาม แล้วก็มีความทันสมัยครับ แนวไฟท้ายหรูหรานะครับ แล้วก็กันชนด้านล่างก็จะเป็นการออกแบบแบบ diffuser หรือว่าเป็นช่องรีดอากาศในตัวครับ ฝาท้ายนะครับ Build Your Dream หรือว่า BYD ติดตั้งมาด้วยครับ แล้วก็จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับว่า EV ส่วนภาษาจีนนะครับ น่าจะเป็นรุ่น Seal นะครับ แล้วก็รุ่นย่อยต่างๆ ที่ติดตั้งมานะครับนี่ครับรายละเอียดเปิดประตูท้ายนะฮะกดปุ่มด้านท้ายเลยนะครับ เปิดขึ้นมาหรือว่าเป็นการยกเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าเช่นกันนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับ กล้องรอบคันติดตั้งมาแล้วนะครับ ในรถยนต์รุ่นนี้นะครับ รายละเอียดก็ให้มาครบ ส่วนลำโพงนะครับ หรือว่าเครื่องเสียงในรถยนต์รุ่นนี้เป็นแบบ Dyna Audio ซึ่งเป็นเครื่องเสียงชั้นนำเช่นกันครับ มาดูรายละเอียดด้านในกันเลยครับ ห้องโดยสารนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าจัดเต็มอยู่แล้ว รุ่นนี้ก็จะมีดีไซน์ที่สวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหุ้มด้วยหนัง ลักษณะคล้ายๆกับ Alcantara แล้วก็เบาะต่างๆ ก็จะเป็นการหุ้มด้วยหนังทั้งหมด เบาะนะครับดีไซน์แบบ bucket seat จะเห็นได้ว่ารูปทรงของเบาะก็จะเป็นรูปทรงสปอร์ตทั้งหมด แล้วก็มีดีไซน์ที่สวยงามทันสมัยนะครับ แล้วก็รองรับ wireless charger 2 จุดครับ วางลงไปก็จะติดแล้วก็ชาร์จขึ้นมาโดยอัตโนมัติครับ แล้วก็จอตรงนี้หรือว่าจอตรงกลางเป็นจอขนาด 15.6 นิ้วครับ จอมีขนาดใหญ่เลยครับ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคัน แล้วก็รายละเอียดของหน้าจอต่างๆ ก็ให้ความหรูหราสามารถเข้าไปเลือกฟังก์ชันฟีเจอร์ แล้วก็นะครับ จุดเด่นของ BYD ก็คือจอตรงกลางสามารถปรับได้ในแบบแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหนครับ ส่วนรายละเอียดของมาตรวัดเรือนไมล์นะครับ เป็นหน้าจอทรงเหลี่ยมนะครับ รุ่นนี้หน้าจอก็มีขนาดนะครับคล้ายๆเดิม หรือว่าขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 7-8 นิ้วนะครับ ตรงนี้หน้าจอเป็นทรงเหลี่ยมทั้งหมดเป็นจอ MID หรือว่า Multi Information Display แสดงข้อมูลการขับขี่ทั้งหมดเช่นกัน แล้วก็ชุดคอนโซลเกียร์ก็จะเป็นการออกแบบแบบ 2 ชั้นนะครับ ตามลักษณะของรถยนต์ยุคใหม่ๆครับนะฮะออกแบบแบบ 2 ชั้นตรงนี้ยังสามารถเก็บของวางของวางกระเป๋าเล็กๆ น้อยๆได้ด้วยครับนี่ครับ ชุดด้านหลัง ส่วน คันเกียร์ตรงนี้เหมือนจอยสติ๊กนะครับเป็นการออกแบบคล้ายๆกับผลึกคริสตัลเข้ามา แล้วก็มีปุ่มนะครับในการปรับเปลี่ยนเกียร์เช่นกันครับ นอกจากนี้ก็จะมีโหมดฟังก์ชันต่างๆ ให้เราเข้าไปปรับเลือกปรับโหมดนะครับ โหมดการทำงาน โหมดการขับขี่ โหมดการปรับเครื่องเสียงนะครับเนี่ยครับ parking นะครับ แล้วก็การปรับเซ็นเซอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น blind spot สามารถเข้าไปเปิดปิดได้ด้วย Auto Start Stop นะครับ ก็ยังสามารถเข้าไปเปิดปิดได้ด้วย ระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวต่างๆ ก็ยังสามารถเข้าไปควบคุมได้ด้วยครับนะส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าให้มาครบอยู่แล้ว ด้านบนก็จะเป็นหลังคากระจกนะครับ หลังคาเป็นกระจกแบบ glass roof ทั้งหมดครับนี่ครับ เป็น panoramic นะครับตรงนี้นะครับ ดูหรูหราทันสมัยเป็นกระจกขนาดใหญ่เข้ามา แล้วก็พื้นที่ด้านหลังหรือว่าเบาะด้านหลังก็จะให้ความสะดวกสบายเช่นกันครับ นี่ครับพื้นที่ด้านหลังนะครับจะเห็นได้ว่าพอเราเข้ามานั่งในพื้นที่ด้านหลังนะครับ ตัวเบาะต่างๆ ของชุดคู่หน้าก็จะเป็นเบาะแบบ bucket seat เต็มๆครับนะดีไซน์รายละเอียดของเบาะก็ให้ความหรูหราให้ความสปอร์ตด้านหลังก็จะมีช่องเก็บของที่วางของนะครับ แล้วก็นี่ครับถ้าเรามาดูบริเวณคอนโซลด้านหลังก็จะเป็นช่องแรงลมแอร์2ช่อง ช่องวางโทรศัพท์มือถือ แล้วก็นะครับตัวเบาะต่างๆนะครับ ก็มีความทันสมัยดี เปิดลงมาเป็นช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำ2ตำแหน่งนะครับ เปิดปิดได้ หัวหมอนก็สามารถปรับได้ทั้ง 3ตำแหน่งครับ รวมถึงนะครับก็ยังมีISOFIX ที่สามารถล็อกเบาะเด็กได้ถึง 2 ที่ 2.2 ตำแหน่งเช่นกันครับ ให้ความหรูหราดีนะครับในเรื่องของรายละเอียดของรถยนต์รุ่นนี้ครับ
ผมแจ้งทราบก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นตัว
0 ถึง 100 นะครับ ครับ standard
long range
อ้าวตัวนี้ long range เหรอครับ
เป็นตัว long range 700 กิโล แต่ว่าเป็นมอเตอร์เดี่ยว
อ๋อ
308 แรงม้าไม่ใช่ตัว dual motor
ตัวรองท็อปนะครับ เป็น
ใช่ครับ
มอเตอร์ขับหลัง
ใช่ครับ มอเตอร์ขับหลังนะครับ 308 แรงม้า
308 แรงม้านะครับ
360 นิวตันเมตรนะครับ
ก็ถือว่า
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ 700 กิโล ขนาดแบตเตอรี่
ครับ
82.5 กิโลวัตต์ครับ
โอ้ แรงอยู่แล้วนะครับตัวรองท็อป
ครับผม ลองครับ เชิญ
นี่ครับ จุ่มไปเลยครับ โอ้ มันค่อยๆเดินนะหนึ่งนะ
ใช่ครับ ถูกครับ
ไม่ได้แบบว่า ไปตรงไหนเบรกครับ
เบรกครับปึ๊บ เชิญครับ
โอ้โหเบรกดี
เบรกดีครับเบรกดี
เบรกดีครับ feeling ดีมาก
ถ้าจะดีมากกว่านี้คือเบรกหนักแต่ไม่ต้องเบรกให้หยุด
ครับ
มันจะดูดดีกว่านี้เนียนกว่านี้
อืม ใช่ใช่
ใช่ครับ เสร็จแล้วทีนี้ก็จะเป็น
อ๋อให้พี่ไปต่อเลยได้ใช่ไหมครับหนึ่ง
โค้งซ้ายใช่ครับผม แล้วก็จะเป็น lane change บางๆ
เออ
เบาๆระวังนะครับ
อันไหน lane change ครับ
อย่าชิดขวามาก เนี่ยครับ เมื่อกี้ครับ
อ๋ออ๋อเหรอครับอ๋อไป
เสร็จแล้วก็ไปธงแดงครับขวาเข้าธงแดง
อ๋อ
เบรกจนหยุดครับ stop แล้วก็ข้างหน้านะครับจะเป็นโค้งนะครับ ลองดู feeling ของช่วงล่างแล้วก็พวงมาลัยโค้งขวานะครับเข้าประตูซ้าย
อ๋อคันนี้เป็นรองทับ
เข้าประตูประตูเนี่ยครับประตูสีฟ้าประตูสีส้มแล้วก็ประตูสีฟ้าอีกทีเชิญครับ
ครับครับ ครับ เร่งแรกนี่มันก็ไม่จัดจ้านเนาะไปเรื่อยๆพี่ว่าโอเคนะสบายๆเออ
คือ มันเป็นรถที่ แรงแบบสุภาพครับ
ครับ
แรงแบบสุภาพ
เออ เนี่ยครับขับสบายๆแต่ลอยตัวแล้วมา
ยกครับ เบรกครับ
นี่ปะครับใช่ปะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ ขวาปุ๊บเข้าประตูสีฟ้า
อ๋อ ครับ
แล้วก็โค้งซ้ายเบรกครับ
มันเตือนอะไรครับหนึ่ง
ก็เตือนคนโบกธงนะครับ
อ๋อ
อ๋อครับผมพี่จะเข้าไปหาคนโบกธงครับ
อ๋อ
ชะลอเบาไปครับ
โอ้นุ่มๆนุ่มๆนะ
เนียนครับไปเรื่อยๆ
บุคลิกมันแบบนุ่มๆนะขนาดว่าแรงม้า300กว่าแรงม้านั่นหนึ่งนะแต่ไม่ได้แบบว่า
ใช่ครับโค้งขวาหนักๆนะครับเดินคันเร่งเบาๆเนียนๆ
หลังติดเบาะ โอ้โหครับ
เข้าประตู
เข้าประตู
60 นะครับ
60ครับ
เบาครับ เข้าประตูสีฟ้า
ครับ เข้าประตูนี้เท่าไหร่ครับ
60 เท่ากันครับ
60 เท่ากันใช่ไหม
ยกครับโค้งซ้ายครับเบรกหยุด
ยกครับโค้งซ้ายเบ
stop ครับ
รกหยุด stop ครับ โอ้รถขับสบายๆครับหนึ่ง
ใช่ครับ ถูกต้อง พอเบรกหยุด stop เสร็จปุ๊บ ตรงออกไปโค้งซ้ายทีนี้จะเป็นการทดลองในเรื่องของ ความ นุ่มนวลของช่วงล่างในอีกชุดหนึ่งนะครับ ผ่านเนินลูกระนาดครับ
ครับ อ๋อดู
ลองดูครับลองดู feeling ดูว่า
feeling เป็นยังไงบ้างนะฮะ bump rebound ตัวนี้เป็นขับหลังใช่ไหมครับ
ความรู้สึกเป็นยังไง ใช่ครับขับหลังครับ
แต่ได้เป็น e-platform 3.0 แล้ว
ใช่ครับ e-platform 3.0 และที่สำคัญก็คือเป็น Cell to Body ครับ
ใช่ก็ตัวเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใหม่ล่าสุดของทาง BYD ครับผม
อืม
โค้งซ้าย
ครับ
โค้งซ้ายต่อเนื่องโค้งขวาสบายๆครับ
ครับ รถรุ่นนี้ขายทั้งยุโรปทั้งอเมริกาป่ะครับ
ครับ ใช่ครับ
ดีครับดีช่วงล่างนุ่มนวลนะผมว่า
ช่วงล่าง
Seal EV รุ่นนี้
เขาเรียกว่าเป็นช่วงล่างที่ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ
อืม โอ้ชอบชอบชอบในความสบายไม่ได้ชอบในเรื่องของ ความแรงความสปอร์ตมันนะแต่ว่าความสบายเนี่ยขับแล้วมันเนียน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขับแล้วเป็นดูเป็น
มันเนียน
EV ที่เนียนตานะครับ
ใช่ มันเนียน
ขับไปเรื่อยๆเนี่ยสบายๆครับ ก็ต้องรอติดตามนะครับว่า r e w a Automotive จะนำเจ้า Seal EV รุ่นนี้หรือว่า BYD Seal นะครับจะเข้ามาทำตลาดในบ้านเราเมื่อไหร่ ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเข้ามาทำตลาดเมื่อไหร่ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจมากๆครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ